สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แกมจะมาพูดถึงคำชมของคน <coughs> ขอก็เสียงก็แทบจะไม่มีเนาะพูดมาได้ เวลาชมอ่ะ นอกจากคำว่า beautiful นะคะ เราก็จะใช้คำว่า sexy ส่วนใหญ่ที่แก้มได้ยิน sexy วันนี้เซ็กซี่จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเวลาเราแต่งตัวค่ะ คือ บางทีเราไม่ได้อยากรู้สึกว่าเราเซ็กซี่ อันนี้เจอมาตรงๆกับลูกศิษย์นะคะ คือลูกศิษย์ของแก้มอะมาบอกเองมาปรึกษาแก้มว่าทำไมเวลาเขาชม เขาใช้คำว่า you look sexy ซึ่งคำชมคำอื่นมีเยอะนะทุกคน ไม่ใช่ว่า you dress up look sexy sexy not not only sexy not everywhere not every time that everyone need to sexy so when we dress up we want to look good แต่งตัวให้ดูดี อยากจะแต่งตัวแล้วมันดูดี ไม่ได้อยากแต่งตัวแล้วแบบเซ็กซี่ ทุกคนแต่งตัวเพื่อความสวยงามนะคะ โอเคนะคะ ว่าเวลาชมอ่ะจะไม่ต้องจะได้ไม่ต้องใช้คำว่าเซ็กซี่อยู่ทุกครั้งที่เจอคนสวยแล้วแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ นอกจากจะชมว่า beautiful pretty cute ในภาษาอื่นที่เขาใช้ชมกันนะคะ muy linda bonita เพราะว่าผู้หญิงเนาะทางภาษาสเปนเขาจะแยกเพศ ลงท้ายสระอาคือเป็นของผู้หญิง linda bonita อะไรประมาณนี้อย่างภาษาจีนก็ชมว่าอะไรนะ可爱漂亮美丽นะคะ ก็ภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นอะไรนะคาวาอิใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดคาวาอิและมันจะมีคำอื่นอีกที่เอาไว้ชมกัน ซึ่งแบบมันจะดูน่ารัก แล้วก็ดูดูแบบเราได้ชมแบบจริงๆ มากกว่าที่จะชมว่าเซ็กซี่ไงคะ เรามีทางเลือกอื่นที่เราจะชมคนได้อะไรเงี้ย วันนี้แก้มก็ขอเสนอคำชมไปเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ